กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง
ฮอด บ่จักภาษา บ่มี
เรานอนของเรา
<coughs> มื้อนี้ก็แม่น้องเดือนมาเบิ่งงานศพพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่คำละเนาะเพิ่นหากเสียชีวิต
เราตัวใหม่บ่
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังใส่ยาพี่น้อง ยากันบูดกันเน่า ใส่ลงไปในโลงศพแล้ว
ถูกเขา
เขาบอก
พ่อใหญ่บ้านประกาศเราจนตกใจพี่น้องเอ้ยฟ้าวมา
เขาก็บ่เบิ่งในโลกโควิดเนาะ
แล้วเสียตอนจักโมงบ่
หากอบเชียงได้นี่นะได้นี่ค่ะบักเลิศยังอันบาง6 โมงนี่บักเลิศก็เอาอันน้ำนมเรากินอยู่
เสียว่ะ
เออ
อันได้ยินตอนนั้น พ่อใหญ่แบ่เพิ่นประกาศเพิ่นคือสิไปบอกตอนเพิ่นประกาศนี่ฮึฮึว่าซั่น
เออ
นี่แหละแลนไปหาพ่อใหญ่บ้าน
ใจขาดอะไรก็เราก็แล่นโลดเฮาว่าประกาศ
หญ้านี่แหละ แลนทั้งกระโยงโค้งเข่ง
กำลังเก็บมะขามพอได้ยินเพิ่นอันเพิ่นประกาศประกันภัยจะเฮิงเติบเฮ้อเฮ้อว่าซั่น ว่าเศร้าสลดใจอีกแล้วว่าซั่น
มีภัยของจักงานดองจักงานหยังบาดที่สว่าง
มีใครอยู่เขาจะไปลูก
มันบ่ มันหลายขัง
เมื่อวานนี่ก็งานศพบัญชีสว่างพี่น้องเอ้ยหากก็มาเสียประกันภัย
เอ้ยมื้อนี้ก็บ้าน
มื้อนี้ก็เสียอีกแล้วเทิงงานเฮือนดี เทิงงานดองอีกหลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดแนวใด
มาเบิ่งก็มีแต่พี่แต่น้องนี่แหละลูกหลานนี่แหละ
คนก็บ่ทันหลายเพราะว่าหากะเสียเนาะ
บ่อนหลายที่ ทุกๆอย่างยากแล้วบ่มีครอบมีครัวมาอยู่น้ำน้อง พี่น้องเอ้ย
ไผอยากทำบุญนำเพิ่นก็ ช่วยเหลือมาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ
เลยเจ็บเลยเป็นแหละเปิดปลากันกับลูกกับเมียก็แต่โดนหลายหลายปีแหละ บ่มีไผแหละ ลูกก็ไปครอบเป็นครัวอยู่บอนอื่นผุนมีแต่เพิ่นแหละมาขออยู่น้ำน้อง
ผมหลานเนาะป้าลุงเพิ่นก็มีลูกอยู่3คนเลยเนาะ
สามใช่สี่บ่ สี่เนาะใช่สามยิงหนึ่งเนาะ อีพิมพ์บักเลิกบักนั่น
สาม
สามสี่ห้าบ่เลิกเลิก ห้าคน
ห้าคน
เออมีครอบมีครัวเบิดแล้วไปอยู่คุณแหละ
อยู่คนละทิศละทางเนาะ
ก็มีครอบครัวไปคนละทิศคนละทางเอาผัวเมียกันไปเนาะสร้างครอบสร้างครัว
เพิ่นก็เลิกกับเมียแต่เฮิงแล้วลูกก็ไปนำเมียเบิด
มีแต่เพิ่นแหละ
บัดนี้เพิ่นก็มาเสียเพิ่นโซ่พี่น้องโซ่ก็มาอยู่นำน้องสาว
หาบ่อนอยู่ก็บ่มีเนาะ
น้องสาวก็จักสิเฮ็ดแนวใดผู้เสื้อแดงนะพี่น้องน้องสาว
4 ปีแล้ว
เนาะประมาณ
มาอยู่นำน้องสาว 4 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
ปีที่ 4 เนาะ ก็เกิดอาการป่วยก็เลย ป่วยกัน
ยังมีแต่
ป่วยกะทันหัน
เขาก็มาขอแต่ตอนเดียว
โรคผู้เกี่ยวเองพี่น้องเอ้ย
มาแล้ว เอาผ้าห่มคลุมหน้าเลย
เพิ่นก็ป่วยหนักมา 2-3 มื้อ เว้าบ่ได้พี่น้อง
2-3 วันก็เลย 2-3 วันก็เสียเนาะ
โรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้อง บ่ว่าไผ เอื้อยน้องก็เบิ่งได้แต่หูแต่ตา
มันตื้นตันใจนะ ดีใจแฮง
น้องสาวก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ดีใจลูกชายมาเยี่ยม
เออ มันดีใจแฮงเด้ เพิ่นก็ยิ้มเป้ยเป้ยแล้วคันลูกมาเนาะ ดีใจ ดีใจบ่คะ
ธรรมดาเลยเนาะ
เออ
โอ้ ลูกมันก็นั่นแล้ว
ดีใจยิ้มเป้ยเป้ย ดีใจแฮงลูกมาเยี่ยม
ไผอยากช่วยเหลือในงานศพเพิ่นก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ อีตนเพิ่น
พ่อแม่เฮาก็เห็นลูกก็คือนั่นแหน่
น้องสาวก็จักสิเอาหยังให้แขกให้คนกินเนาะ มาเสียในเฮือนก็ ถ้าบ่มีแนวอยู่แนวกินก็คือว่าหั่นแหละ แขกคนก็บ่อยากมาเนาะ ว่าอยากช่วยเหลือทำบุญนำเพิ่นก็ติดต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ อีตนเพิ่น เอื้อยน้องก็มาย่ำมาแย้มแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
คืนแจ้งถึงเมื่อ
ไผก็ครอบไผครัวมัน
ก็บ่ได้โดนแหละ ประมาณบ่ฮอดดอก 10 วัน เออ ทั้งโดนน่ะ โดนแหละเนาะ แต่ว่ามาเป็นแฮงนี่ในลาว 10 กว่าวันนี่แหละ เป็นแฮงนะ
เป็นหลาน
มีแต่ลูกหลานบ้านเมืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งกัน เก่งเนาะ เฮ็ดเนาะ คือว่าคนอยู่กับอันนี้ อยู่กับอันนี้ก็ต้องเก่งอันนั้นแหละ
นั่งอยู่ผู้เดียวก็เอาไว้ไว้
ต้องอันนี้ก็สิเป็นคือหมู่นี่ดอก คันได้เฮ็ดแค่เทื่อหนึ่งสองเทื่อก็สิตัดเป็นคือหมู่คือว่า
เอ๊ะ
ของหมู่นี้เนาะ
มันบ่ยากดอกของหมู่นี้ ยากแต่เฮาเฮ็ด
ตะกี้เนี่ยก็ตัดแบบเป็นพวงมาลัยนะ ก็ตัดเป็นพวงมาลัยเนี่ยสมัยนั้น
เออ มีแต่มันก็แห้งพับสบายตัวนั้น
เออ พับสบาย ของเขาพับเป็นแจคือตัดง่าย
เตรียมดอกไม้จัดแต่งงานอันโลงศพพี่น้องเอ้ย <coughs> แม่น้องเดือนก็เป็นหวัดเป็นไอ ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เว้าหยังก็บ่ค่อยชัดเจนเนาะ
เว้าว่าสิได้ว่าหยัง
แต่ก็สิได้เบิ่ง มันจะตัดนั่นนี่พับนั่นนี่
นั่นก็สิเป็นโลงศพของเพิ่น เตรียม ถ้าให้อัน ยากันบูดกันเน่าเบิดพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาโลงศพเข้าไปใส่เนาะ จัดแต่งเรียบร้อย ผู้เตรียมงานศพเพิ่นกำลังตัดดอกไม้สิ จัดแต่งโลงศพให้สวยให้ สมกับราคาแหละพี่น้องเอ้ย
ช่วยเด้อ
ยาสิเบิดยังน้อยหนึ่ง
แล่นโลด
ทางเฮือนครัวก็เปล่งปางเปล่งปางจักเพิ่นเฮ็ดหยัง เงินว่าสิฆ่าไก่ว่าซั่น
มื้อไปอันเอาศพของน้อยอยู่พุ่นโอ้ยเพื่อมาได้3 ทุ่ม พอจะมาฮอดพี่ มาแล้วเขาว่าบ่ขี่น้ำมันบ่พอ
อันนั้นบอกขึ้นเด้อขึ้นเด้อบ่
ขึ้นแล้วบัดนี้บัดไปน้ำรถคันนั้นบัดมาน้ำรถคันนั้น
ว้าย
สบายไปบ่ได้มาฮอด
มาน้ำลูกน้ำหลานแล้วของไปเอามาเนาะ
เจ้า เจ้าจอดว่าซื้อกระทิงแดงแน่
คันสิจอดซื้อ
ค่อยจะ ถ้าถูกว่าได้แหละมาฮอดเรือนกว่าเมื่อฮอดเรือนน่ะตีรถกว่าผู้ที่กู้ออกเลย แตกเลยตีรถ
โอ้ก็เงืดโอ้ยเงืดหลาย
เราจะพาทำลายอยู่ที่
บาดสิไปแม่มันห้องอยู่ทางพี่มันมืดเลย
มีเรื่องนี่
ว่าอย่าไปหายบ้านเจ้าของว่าบ่ขี่นะถ้าบ่ได้ขี่น้ำโซถ้าบ่ขี่รถไปโก้น้ำบักอันนั้น โอ้ย ไปไปจะตีเจ้า เอ็มผูกผูกเรียกขึ้นเด้อมาเด้อเมื่อบ้านเฮาเมื่อบ้านเฮาเด้อไปลูกเมื่อบัดว่า
ตะปูไม่ใช่
ลูกหลานเพิ่น นี่ได้นี่สองคนนี่ได้นี่กลางเว้นกลางคืนก็ไม่ได้อยู่นี่นี่ร้านเพิ่นนี่สองคนนี่เนี่ยสบายดีพี่น้องแม่นี่นะ
ไปไป เจ้าละ
แม่บ่าวส่ง
กลางเว้นกลางคืนก็เบิ่งอยู่นี่ละนอนเผานอนแหน พี่น้อง
บ่ได้ใส่โอบ่
เรื่องอะไรมาบ่
บวชข้างนอกได้
มาเบิ่ง เอาเงิน
มาแล้วโทร
บ่คืนให้เอาน่ะบ่เอา มาเมียน่ะมา
แต่ว่าขึ้นคนขึ้น
แต่เมียก็มาดู มาเบิ่งให้กำลังใจ ห่วงเศร้า
คลิปนี้ก็สิได้ลาเลยพี่น้อง
คือว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง กราบสบายดี จั่งใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ไผอยากช่วยเหลือเพิ่นก็ติดต่อมาเด้อพี่น้อง อีตนเพิ่นเนาะ เพราะว่าบ่มีครอบมีครัวเนาะ มีก็ส่ำบ่มี เพราะว่าแยกทางกันหลายปีแล้วเนาะ อยากพอ 10 ปีแล้ว เพิ่นก็มาอยู่นำน้อง มาเจ็บมาป่วยนำน้องเนาะ อีตนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย